นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองปะฏันนะครับ ซึ่งด้านหลังผมอยู่นี้ที่นี่ก็คือเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ที่นี่เองเนี่ย ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นเมืองเมืองเก่า อันยิ่งใหญ่ และปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือการได้เก็บรักษาไว้ซึ่งกลายเป็นเมืองมรดกโลก ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่เมือง อ่าประเทศเนปาลนะครับ ก็ลองมาเที่ยวที่เมืองปะฏันแห่งนี้ดูนะซึ่งเป็นเมืองที่มีความสวยงามอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่ตรงนี้เองก็คือเป็นบ้านของกุมารีนะครับ ก็คือตามความเชื่อของชาวเนปาลเองเนี่ย ก็คือกุมารีเองเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเทพเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ดังนั้นเวลามาเที่ยวเนปาลก็จะมาดู อารยธรรมโบราณนะครับ ที่นี่ก็เป็นเมืองมรดกโลกนะ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศข้างในกัน
ที่จะดูก็พวกนี้นะครับ พวกศิลปะแกะสลักไม้นะครับ ไม้พวกนี้นะครับใช้ ไม้สักเนื้ออ่อนนะครับ ที่บวกแล้วก็อีก นะครับเราก็เดินมาวันนี้ก็ยังแบบว่า ก็ยังมีคนที่จะเดินน้อยนะน้อยกว่าธรรมดา ทำวัด เช้าหรือทำวัดเย็นนะครับจะตีราคา
ครับที่นี่ก็คือเป็นของฝากนะครับ ของฝากของเนปาลนะครับ ที่เมืองปะฏัน ดังนั้นที่นี่ก็จะมีของหลากหลาย มีทั้งรูปเทพต่างๆ มีพระ มีของที่ระลึก นะ ก็ถ้ามาเที่ยวเนปาลก็ลองมาดูที่เมืองปะฏันที่นี่นะฮะ ราคาก็ไม่แพงครับ สามารถต่อรองกันได้